แนะนำว่าให้แบ่งพอร์ตออกมานะครับ ว่าสมมุติว่าคุณจะมีพอร์ตการลงทุนในทองคำ let's say ว่าประมาณตั้งแต่ 20 ถึง 70% ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าคนเงินน้อยเนี่ยพอร์ตมันคงจะต้องใช้เยอะ เช่น คนที่มีเงินแค่ 1-2 ล้านเนี่ยซื้อทองตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้พอร์ตถึง 80% นะครับ
อืม
แต่อย่าลืมว่าพอร์ตการลงทุนระยะยาวหมายความว่าต้องเป็นเงินเย็น เป็นเงินออม เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่กระทบกับการใช้จ่ายในภาวะปัจจุบัน
ครับ
เอาละพอเราแบ่งพอร์ตได้ชัดเจนแล้วเนี่ย สมมุติว่าเป็น100หน่วย100หน่วยจะเป็นเท่าไหร่เราไม่สนใจ สมมติว่าจะเป็น5ล้าน10ล้านหรือเราเรียกว่าเป็น100หน่วยกันแล้วกัน อยากให้ท่านแบ่ง100หน่วยเนี่ยออกมาเป็น10ส่วนหรือ20ส่วน
ฮะ ครับ
นะฮะแล้วซื้อทองทุกครั้งที่ทองตก ครั้งละ1ส่วน
อืม
เพราะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะซื้อเมื่อไหร่แล้วมันถูกที่สุด ลักษณะการซื้อแบบนี้คล้ายๆกับ DCA แต่มีการ
ครับ
manage เรื่อง timing
อืม
manage เรื่อง timing หมายความว่าถ้าเป็น DCA จริงๆเนี่ยเราแนะนำให้ซื้อทุกๆ1เดือน หรือทุกๆ2เดือนหรือ3เดือน แล้วใช้เงินเท่าๆกัน
ฮะ
ไม่ต้องสนใจว่าราคาเท่าไหร่
ครับ
ซื้อไปเรื่อยๆ ซื้อไปเรื่อยๆ เป็น DCA ซึ่งก็คือ Dollar Cost Average แล้วหวังผลในระยะยาวมากกว่า 1 ปี
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเชิงนักลงทุนก็บอกว่า เอ้า ฉลาดหรือมีการดู timing หน่อย นะก็คือดูตอนที่มันร่วง
อืม
นะครับ ซึ่งมันไม่แน่เหมือนกันนะ บางทีรอมันจะร่วงมันไม่ร่วงแล้วมันก็ไปเลยก็มี นะครับ
ใช่
ฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความยากอย่างหนึ่ง หรือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของทองคำเหมือนกัน นะครับ
ครับ
ฉะนั้นคำแนะนำก็คือตอนนี้ บริเวณ 51,300 ถึง 51,500 เนี่ย อยากจะแนะนำให้ทยอยซื้อเก็บ
โอเค
51,300 ถึง 500 ถ้าเป็นทองของหน่วย
ครับ
US ดอลลาร์ต่อออนซ์บริเวณ 3,300 ถึง 3,330 เหรียญ คือจะเป็นบริเวณที่น่าจะทยอยซื้อเก็บได้
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็ไปหวังผลพบกันปลายปีหรือปีหน้าเลยนะครับ คือเป็นนักลงทุนระยะยาวครับ